คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ วุฒิสภา ติดตามประเด็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสตง.แห่งใหม่ทรุดตัวทั้งอาคารเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหว คณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ และการเสริมสร้างธรรมาภิบาล วุฒิสภา นำโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร ประธานคณะกรรมาธิการดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาประเด็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.แห่งใหม่ทรุดตัวทั้งอาคาร เนื่องจากเหตุแผ่นดินไหว โดยเชิญกรมโยธาธิการและผังเมืองร่วมให้ข้อมูลต่อที่ประชุม ณ อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ให้ข้อมูลต่อที่ประชุมว่าทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้มีการสืบหาข้อเท็จจริงภายหลังการเกิดเหตุอาคารที่ทำการสตง.แห่งใหม่ทรุดตัวทั้งอาคาร เนื่องจากเหตุแผ่นดินไหว ภายหลังจากเหตุการณ์สองวัน โดยแบ่งออกเป็น ห้า ชุด โดยได้รับการอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัย สี่ แห่ง ได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีและภายหลังมีมหาวิทยาลัยเพิ่มเติมอีกสองแห่ง คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เข้ามามีส่วนช่วยในการตรวจสอบ และความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคาร เพื่อหาข้อเท็จจริง โดยทั้งสองทีมมีผลตรวจสอบมาในทิศทางเดียวกันว่าตัวโครงสร้างอาคารไม่มีความแข็งแรงบริเวณตัวอาคารในชั้นที่ สาม ถึง สี่ โดยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และวิดีโอการศึกษา พบว่าแรงเฉือนจากการศึกษาของตัวอาคารมีผลกระทบออกมาจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์จริง โดยในแง่ของวิศวกร การแก้ไขเปลี่ยนแปลงขนาดอาคารมีผลต่อโครงสร้างวิศวกร แต่กรณีที่เกิดขึ้นของฝ่ายสืบสวนพบว่าผนังที่ถูกลดขนาดมีผลต่อการเกิดแรงเฉือนจริง โดยมีกฎระเบียบที่ใช้ประกอบไปด้วย สาม ส่วนคือ หนึ่ง กฎกระทรวง เป็นกฎหมายลำดับรองที่ออกตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร ซึ่งกำหนดรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการออกแบบอาคาร เช่น ข้อกำหนดเรื่องความสูง ระยะร่น การใช้วัสดุ การป้องกัน อัคคีภัย การสาธารณสุข และการอำนวยความสะดวกต่างๆ สอง กฎหมายอาคารที่รองรับแผ่นดินไหวหลังปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบ กำหนดให้อาคารสูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษที่ก่อสร้างใหม่ ต้องออกแบบและก่อสร้างให้สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้ โดยมีมาตรฐานและข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับวัสดุที่ใช้ โครงสร้างอาคารและการรับน้ำหนักแผ่นดินไหว สาม มาตรฐานกรมโยธาธิการและผังเมือง อาทิ มาตรฐานการวางและจัดทำผังเมืองรวม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มยผ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดทับหกห้า มาตรฐานงานก่อสร้างอาคารด้วยระบบโครงสร้างชิ้นส่วนสำเร็จรูป มาตรฐานกำหนดคุณลักษณะเฉพาะของวัสดุใช้ในงานโครงสร้างอาคาร มยผ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ขีดหกสี่ ถึง มยผ หนึ่งหนึ่งศูนย์หก ขีดหกสี่ เป็นต้น ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและดูแลการก่อสร้าง โครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสตง.แห่งใหม่ ที่มีการทรุดตัวทั้งอาคารเนื่องจากเหตุแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตาม กรมโยธาธิการและผังเมืองมีภารกิจเกี่ยวกับงานด้านการผังเมืองระดับต่างๆ การโยธาธิการ การออกแบบ การก่อสร้างและการควบคุมการก่อสร้างอาคาร ดำเนินการและสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านการพัฒนาเมือง พื้นที่และชนบท โดยการกำหนดและกำกับดูแลนโยบาย การใช้ประโยชน์ที่ดิน ระบบการตั้งถิ่นฐานและโครงสร้างพื้นฐาน รวมทั้งการกำหนดคุณภาพและมาตรฐานการก่อสร้างด้านสถาปัตยกรรม วิศวกรรมและการผังเมือง เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี เกิดมาตรฐานความปลอดภัยแห่งสาธารณชน ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง และสิ่งปลูกสร้าง ตามระบบการผังเมืองที่ดี อันจะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ